ส่วนข่าวศิลปะวัฒนธรรมบันเทิงมีคอนเสิร์ตเชิดชูครูของแผ่นดินมาฝากคุณผู้ชมกันนะคะ ไม่เพียงคอนเสิร์ตนี้จะเป็นการจัดขึ้นเพื่อเชิดชูบุญคุณของคุณครูเป็นครั้งแรกค่ะ แต่ยังได้ศิลปินนักร้องต้นฉบับเพลงแม่พิมพ์ของชาติ คุณวงจันทร์ไพโรจน์มาขับขานบทเพลง พร้อมกับถ่ายทอดความทรงจำในวัยเรียนกับเพื่อนศิลปินค่ะ
เกือบ หกสิบ ปีที่บทเพลงแม่พิมพ์ของชาติถูกขับขานไม่เพียงสะท้อนจิตวิญญาณครูไทยได้อย่างสมบูรณ์แบบ หากน้ำเสียงไพเราะของนักร้องเสียงระทมวงจันทร์ไพโรจน์ยังคงตรึงใจผู้ฟังไม่เสื่อมคลาย วันนี้บทเพลงจากต้นฉบับนำมาขับร้องอีกครั้ง เพื่อเตรียมความพร้อมก่อนขึ้นคอนเสิร์ตเชิดชูครูของแผ่นดิน ไม่เพียงแค่ไพเราะแต่เนื้อหาที่พูดถึงดอกไม้ถึง สี่สิบเก้า ชนิดในเพลงอุทยานดอกไม้ ทำให้กระทรวงศึกษาธิการบรรจุเพลงดังเพลงนี้ของวงจันทร์ไพโรจน์อยู่ในตำราเรียนของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ห้า นักร้องเสียงระทมวัย เจ็ดสิบเก้า ปียังคงขับร้องบทเพลงเกี่ยวกับครูด้วยความรู้สึกเคารพรักและนึกถึงพระคุณอยู่ทุกครั้งโดยเฉพาะความทรงจำดีๆที่มีต่อคุณครูในช่วงชั้นประถมศึกษาแม่พิมพ์ของชาติเป็นหนึ่งใน
ครูครูต้นแบบของแม่ก็คือตอนที่แม่เรียนหนังสือตอนชั้นป หนึ่ง ถึงป สี่ ค่ะค่ะค่ะแม่เป็นนักเรียนที่ที่เรียนเนี่ยไม่ต้องเสียค่าเล่าเรียน ค่ะค่ะเพราะแม่เป็นนักเรียนที่ว่าช่วยครูทำงานช่วยครูขายของอยู่ในโรงเรียนแม่ไม่ต้องเสียค่าเล่าเรียน <laughs> ครูอบเชยค่ะชื่อคุณครูอบเชยค่ะเดี๋ยวนี้ท่านสิ้นไปแล้วค่ะค่ะ
สี่สิบสี่ เพลงที่จะถูกนำมาถ่ายทอดอีกครั้งโดยนักร้องต้นฉบับวงจันทร์ไพโรจน์ร่วมกับนักร้องรับเชิญมากมาย เช่นนิทัศน์ละอองศรี วินัยพันธุรักษ์ สมศรีม่วงสอนเขียวและโฉมฉายอรุณฉาน เพื่อเทิดพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ในฐานะผู้ทรงสถาปนาการฝึกหัดครูไทย และพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดชที่ทรงเป็นพระมหากษัตริย์ผู้ทรงเป็นครูของแผ่นดิน
ถ้าไม่มีครูเราก็ไม่รู้เรื่องว่าเราจะ มีชีวิตต่อไปเราจะทำธุรกิจอะไรต่างๆนะฮะคือครูเนี่ยเป็นเป็นผู้ที่สั่งสอนเรา นะครับแล้วก็เราเมื่อเรารับรู้เรื่องบทบาทของครูหรือว่าวิชาการที่ครูสอนมาแล้วเนี่ย นะฮะ เราก็เอาวิชาการเหล่านั้น มาสอน ลูกศิษย์ของเรารุ่นหลังต่อไป
แม้กระทั่งคนรุ่นเก่าที่ซาบซึ้งในเรื่องของวงการครู มาจนกระทั่งถึงวงมาวงการเด็กๆซึ่งเป็นนักเรียนแล้วได้เรียนรู้ ตัวอย่างจากผู้ใหญ่ แล้วก็นับรับเอาสิ่งบันเทิงที่มีคุณค่าเหล่านี้ มา
ใช้ในชีวิตของตัวเองก็เป็นเด็กดี เป็นคนดี เป็นครูดี
หลายบทเพลงซาบซึ้งเกี่ยวกับครูและเพลงอมตะของวงจันทร์ไพโรจน์ถูกรวบรวมมาให้คนรักเพลงเก่าได้ฟังกันอีกครั้งในคอนเสิร์ตเชิดชูครูของแผ่นดินในวันที่หนึ่งธันวาคมนี้ที่หอประชุมใหญ่กรมประชาสัมพันธ์โดยรายได้หลังหักค่าใช้จ่ายมอบให้กับมูลนิธิร้อยปีการฝึกหัดครูไทยของมหาวิทยาลัยราชภัฏ สี่สิบ แห่งทั่วประเทศ